โอเค ไม่มีเวลาเยอะนะ ต้องกลับไปสอน ผมเพิ่งสอนเสร็จแล้ว แล้วก็กลับที่บ้านมากินข้าว เพราะว่าผมอยู่ข้างๆทำงาน แค่อยากพูดถึงวิธีที่ผมสอนนะครับ โอเค ถ้าเป็นเด็กต้องสอนแบบตามหนังสือนิดหน่อย เพราะว่าเด็กไม่สามารถโฟกัสในอะไรสักอย่างนานขนาดนั้นได้ใช่ไหม ก็เลยถ้าเป็นเด็กมากต้องเล่นเกมทำให้มันสนุก ฝึกไวยากรณ์ด้วย แต่ไม่เยอะ ถ้าเด็กโตขึ้นนิดหน่อย ฝึกไวยากรณ์มากขึ้น อ่านหนังสือมากขึ้น แต่ว่าถ้าเด็กอายุสิบสอง สิบสาม อายุที่เขาแบบเริ่มเป็นตัวเอง หรือยังไม่ได้เป็นตัวเองอะไรแบบนั้น แต่เริ่มมีความคิดที่ลึกซึ้งมากขึ้นแบบความคิดอิสระ ผมชอบให้เด็กเลือกสิ่งที่เขาสนใจ แล้วก็ถ้าเขาสนใจอะไรสักอย่างใช่ไหมผมจะสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมคิดว่าวิธีการสอนแบบนี้มันมีประโยชน์เพราะว่ามันจะทำให้เด็กที่โตแล้วไม่ต้องเบื่อ เช่น ผมมีนักเรียนสองคนอายุสิบ สิบสามไหมอายุสิบสามแล้วสองคนนี้มันแตกต่างมาก แต่ว่าทั้งสองคนนี้เข้าใจทุกอย่างที่ผมพูด เรื่องการฟังทั้งสองคนนี้ก็เก่งอยู่แล้ว แต่มีนักเรียนคนหนึ่งที่พูดเยอะมาก เขาแบบพูดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้ก็ดีมาก มันทำให้การสอนง่ายมาก ผมไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ให้เขาพูด ถ้าเขาพูดอะไรไม่ถูก ผมจะแก้ไขในจังหวะนั้น จริงๆ ผมชอบปล่อยให้เขาพูด แม้ว่าเขาพูดไม่ถูก เพราะว่ามันจะช่วยให้เขาแบบมีความมั่นใจในตัวเองในการพูด แต่บางทีใช่ก็ต้องแทรกแซงนิดหน่อย แล้วก็แบบบอกว่าไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ต้องพูดแบบนี้พูดแบบนี้แทนอะไรแบบนั้น คนนี้เขาชอบพูดว่า teacher can you know can you know แล้วเขาก็พูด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 ไอ้ก็แบบไม่ไม่ไม่ใช่ teacher do you know right teacher do you know about this teacher รู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมไม่ใช่ can right อ่าเขาก็อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคแล้วเขาก็พูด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 แล้วบางทีเขาพูดไม่ถูกแต่ไม่เป็นไร
อันนี้ก็ดีมาก
อะไรก็แก้ไขในจังหวะนั้น แต่ไม่มีอีกอีกนักเรียนคนหนึ่งเขาเงียบมาก เขาฟังออกทุกอย่างที่ผมพูด แต่ว่ามันยากมากแบบไม่ ช่วงนี้ผมกำลังหากำลังกำลังหาวิธีที่จะทำให้เขาพูดมากขึ้นสองคนนี้ก็ฉลาดอยู่แล้ว ก็มีความคิดแบบอิสระอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องไม่ต้องบังคับให้เขาเรียนแบบนี้นู่นนั่นถ้าเขาไม่ชอบ สิ่งที่ผมกำลังพยายามทำคือ หาอะไรสักอย่างที่นักเรียนสองคนนี้ชอบ แต่ว่านักเรียนคนนี้ที่เงียบที่ไม่ค่อยพูด ไม่กล้าพูดอ่าวันนี้ผมสอนเขา แล้วผมก็ทำกิจกรรมที่เรียกว่า mind mapping mind mapping คือแบบสมมุติว่าอยู่กำลังคิดเกี่ยวกับอะไรสักอย่างอยู่ก็เขียนไว้อยู่ก็จดไว้เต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 สมมุติว่าผมชอบประวัติศาสตร์ ผมชอบประวัติศาสตร์ ผมจะเขียนว่าประวัติศาสตร์ history right แต่ชอบอะไรบ้างเกี่ยวกับ history เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อ๋อชอบแบบประวัติศาสตร์เอ่อเกี่ยวกับประเทศไทยโอเคชอบประวัติศาสตร์ไทย ผมชอบประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ มนุษย์โบราณโอเคโอเคชอบประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสงครามโลกที่สองอ่ะแล้วก็แบบมันมันก็กระจายไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามแบบความสนใจของเด็กแต่ผมก็ทำแบบนี้เหมือนกันตอนที่ผมกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรสักอย่างแล้วผมก็ให้นักเรียนคนนี้ที่ที่เงียบให้เขาทำแบบนี้เพราะว่าผมอยากรู้ว่าเขาสนใจอะไรบ้างแล้วเขาก็เขียนต่อแบบเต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  piano โอเคชอบเล่น piano โอเคเรื่องดนตรีผมแบบไม่เก่งเลยก็เลยสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้มันยากสำสำหรับผมแต่เขาก็เขียนไว้ว่า gaming โอเค gaming ผมไม่เล่นเกมแต่ว่าผมสามารถศึกษาแบบไปเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ gaming อันนี้ผมทำได้ผมก็คุยกับเขาต่อใช่ไหมคุยกับเขาแบบโอเคชอบ gaming ใช่ไหมชอบอะไรบ้างเกี่ยวกับ gaming มีอะไรสักอย่างที่จับตามากไหมเขาก็มองแบบ โอเคชอบ gaming ใช่ไหม What kind of games like what kind of video games โอเคโอเคโอเคไม่ต้องกังวลนะก็นี่แหละบางทีไอ้รู้สึกเหมือนว่าเขาแบบกลัว <laughs> ไม่ไม่รู้ทำไม แล้วเราก็ไปศึกษาเกี่ยวกับ gaming ต่อ gaming เป็นอะไรบ้างในปัจจุบันแบบในอดีตมันเป็นยังไงบ้างมันมันมีวิวัฒนาการแบบในตอนนี้มีเกมอะไรบ้างที่ทุกคนชอบไหมมันมีเกมประเภทหนึ่งที่ดังมากตอนนี้ไหมแล้วในสุดท้ายก็รู้สึกเหมือนว่าแบบเฮ้ย กิจกรรมนี้แม้ว่าผมคิดว่ามันมันเป็นกิจกรรมที่ดีเพื่อให้นักเรียนคิดคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมเขาก็ยังเงียบอยู่ไม่อยากพูดเท่าไหร่แล้วก็แบบก็คุยกับเขาว่าแบบเอ้ย ชอบเกมอะไรบ้างชอบชอบเกมไหนเขาตอบว่า อาร์ โอ วี ครับ อาร์ โอ วี มันคืออะไรแล้วเขาก็อธิบายว่าแบบ อาร์ โอ วี แบบมันมันเป็นเกมแบบออนไลน์แบบเตเตเราเล่นในโทรศัพท์ใน iPad ก็ได้อ๋อ โอเคน่าสนใจนะโอเคโอเคอยากเล่นไหมเขาแบบ โอเคแล้วเราก็เล่น อาร์ โอ วี ประมาณยี่สิบนาทีเราแบบเราเราสองคนกำลังเล่นแบบในโทรศัพท์แบบ Hey dude, like move, yo, like wait, how do I do this? Like how do I press this button? Like what does this thing do? Teacher, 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 เดี๋ยว let me do it for let, let me do it แบบเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยว no no like dude no like ไอเล่นเกมไม่เป็นในสุดท้ายเราก็เล่นเกมแบบประมาณยี่สิบนาทีแต่ในเวลานั้นเขาก็พูดบ้างแล้วก็รู้สึกแบบ yes โอเคสำเร็จนิดหน่อยก็ดีต่อไปนี้ไอจะพยายามเล่นเกมกับเขาถ้าเขาชอบเกมนี้มากๆเราก็เล่นได้ยี่สิบนาทีเราก็เล่นได้พูดคุยกันมันดีเพราะว่าเขาไม่ได้สังเกตว่าเขากำลังพูดคุยกับผม like kids who don't like to eat eat their vegetables เด็กที่ไม่ชอบกินผักที่ที่มีประโยชน์ใช่ไหมถ้าใส่ผักในแบบเขาเรียกอะไรสมูทตี้ในผลไม้ปั่นเขาจะไม่สังเกตว่ามันมีผักเออเหมือนแบบเขากำลัง enjoy เขากำลังเพลิดเพลินกับการเล่นเกมแต่ว่าในเวลานี้เขากำลังพูดภาษาอังกฤษนิดหน่อยคิดว่าไอจะเริ่มเล่นวิดีโอเกมมากขึ้นกับนักเรียนอายุอายุสิบสอง สิบสามมันไม่จำเป็นที่จะที่จะน่าเบื่อแต่ว่าในเวลาเดียวกันเราต้องฝึกไวยากรณ์นิดหน่อยเราต้องฝึกการเขียนการอ่านนิดหน่อยเราจะไม่เล่นเกมทั้งวันไม่ได้แต่คิดว่าการเล่นวิดีโอวิดีโอเกมกับนักเรียนมันน่าจะดีเนาะเออโอเค อ่าแล้วแบบตอนที่เรากำลังทำการวิจัยเกี่ยวกับสิ่งที่เขาชอบไอ้ก็ให้เขาใช้ ChatGPT เพราะว่า ChatGPT มันเป็น เอ ไอ ที่เรียกว่า แอล แอล เอ็ม Large Language Model ก็คือมันเป็นโปรแกรมมันเป็น เอ ไอ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประมวลข้อมูลเยอะประมวลข้อมูลในรูปแบบภาษาก็เลยตอนที่เราเล่นคุยกับ ChatGPT มันก็ตอบโดยใช้ภาษามนุษย์ไม่ใช่แบบ coding มันดีมากถ้าสมมติว่าคุณไม่มีครูไม่มีใครไม่มีเพื่อนต่างชาติถ้าคุณพูดคุยกับ ChatGPT มันก็ดีด้วยมันก็มีประโยชน์มันน่าจะไม่ดีเท่ากับการพูดคุยกับคนที่เป็นเจ้าของภาษาแต่ว่า ChatGPT ก็ถ้าพูดถึงภาษาอังกฤษมันก็เก่งมากอยู่แล้วมันเก่งมากจริงๆผมใช้ ChatGPT ในการเรียนภาษาไทยด้วยแต่ผมบางทีผมไม่แน่ใจว่าแบบมันเก่งขนาดนั้นเพราะว่า ChatGPT ถูก train โดยใช้แบบเกือบทุกอย่างในอินเทอร์เน็ตแต่ว่าในอินเทอร์เน็ตก็มีภาษาอังกฤษเยอะมากมากกว่าภาษาไทยก็เลยบางทีผมสงสัยว่าแบบโอ้ย ChatGPT พูดภาษาไทยคล่องแคล่วขนาดนั้นไหมแต่ว่าสำหรับนักเรียนที่กำลังเรียนภาษาอังกฤษผมคิดว่าการคุยการพูดคุยกับ ChatGPT ก็ดีเช่นไอ้ก็ให้นักเรียนคนนี้พูดคุยกับ ChatGPT นิดหน่อยโอเค ChatGPT I'm interested in gaming. I want to learn more about gaming. Can you give me a short and brief history about gaming and any further developments in the field of gaming? แล้วเขาก็ตอบว่าแบบโอเคอันนี้คือประวัติศาสตร์สั้นๆของ gaming แล้วในช่วงนี้มันมีบริษัทพวกนี้นู่นนั่นที่กำลังทำวิจัยเกี่ยวกับ gaming รูปแบบนี้เยอะแยะใช่ไหมมันก็มีแอปพลิเคชันต่างๆแอปพลิเคชันในภาษาไทยคืออะไรมันมีการประยุกต์เยอะมากแม้ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง virtual reality หรือการเชื่อมต่อกับสมองอะไรแบบนั้นมันมันก็มีแบบเยอะแยะที่มันน่าประทับใจมากแล้วไอ้ก็ให้นักเรียนคนนี้พูดคุยกับ ChatGPT บ้างเพื่อดูว่าแบบเขาเขาสนใจอะไรกันแน่เกี่ยวกับ gaming เพราะว่าบางทีตอนที่ผมพูดกับเขาเขาแบบเขาอายไม่อยากคุยไม่ใช่ว่าแบบเขาไม่อยากคุยแต่แบบบางคนไม่ได้รู้สึกว่าเขามีอะไรที่จะพูดอันนี้ก็ดีนะคนแบบนี้คิดก่อนที่จะพูดสิ่งที่ออกมาออกจากปากมันก็มีคุณภาพแต่ว่าบางทีถ้าคุณพูดเรื่อยๆถ้าพูดถึงการเรียนภาษาบางทีมันมันก็ดีด้วยมันดีที่จะพูดโดยไม่ไม่กังวลว่ามันจะออกทุกข์หรือไม่อ่ะแต่เขาอายุแบบสิบสองอายุสิบสามตอนที่ผมเป็นเด็กอายุสิบสามผมน่าจะเป็นแบบนี้ด้วยไม่รู้ไม่จะไม่ได้แล้วตอนที่ผมอายุสิบสามผมก็อยู่ในโลกเองจริงๆผมน่าจะยังเป็นแบบนี้อยู่ยังไงก็ตามวันนี้ผมได้ฝึก mind mapping กับนักเรียนคนนี้แล้วก็ลองพูดคุยกับ ChatGPT เพื่อดูว่ามันมีประโยชน์ไหมมันมันจะทำให้นักเรียนคนนี้พูดมากขึ้นไหมหรือถ้ามันไม่ช่วยให้เขาพูดแบบอย่างน้อยเขาก็รู้ว่าเขาสนใจอะไรมากขึ้นและในสุดท้ายเราก็เล่นเกมเราก็เล่น อาร์ โอ วี มันสนุกแต่ก็ดีเพราะว่าตอนที่เราเล่นกันเขาไม่ได้สังเกตว่าเขากำลังพูดคุยกับผมคิดว่าต่อไปนี้ผมจะพยายามทำกิจกรรมพวกนี้กับนักเรียนที่โตอยู่แล้วที่พร้อมที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เขาสนใจมากขึ้น โอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับเนี่ย